นี่คือคิวรถที่จะเข้า Bear Lake นะ เมื่อกี้เราลืมถ่ายคิวรถที่จะเข้ามาข้างในนี้ก็ยาวเหมือนกัน ก็คือที่เนี่ย ถ้าเราเข้ามาตอนเก้าโมงถึงบ่ายสามต้องจองก่อน
เห็นเป็นแบร์แล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้ามา
เห็นแบร์ไหม
มีหูด้วยเหรอ
ก่อนเก้าโมง
เออมีหู
จริงด้วยมีหู
หรือว่าหลังบ่ายสามอ่ะ ก็ไม่ต้องจองเข้ามาได้เลย ก็คือวันนี้เราจองไว้บ่ายสองถึงสี่โมง แล้วเขาจะมีเวลาหลังสี่โมงทำไมเนาะ ก็ไม่ต้องจองก็ได้ไง
เขาหลังสามโมงไง แสดงว่าตอนนี้หลังสามโมงทุกคนก็เลยแห่มาดิ ถูกไหม
คนก็เลยเยอะมากเป็นสถานที่มหาชน
เออ แต่มันเป็นแบร์จริงนี่
ไหนอะ
เนี่ยหูสองข้างแล้วมีจมูก
อ๋อ น่ารักจังเลยอ่ะ
เออ
ตรงนี้นะ ถ้าไม่มีไม่มีตัวสีชมพูเนี่ย ก็เข้าไม่ได้ จอดรถแล้วเราก็ขึ้น shuttle ไปต่อ ตอนนี้เราก็นั่ง shuttle มาถึง Bear Lake แล้วนะคะ ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างไกล ก็เป็นที่ที่มหาชน แล้วก็คนก็เยอะมากๆ นี่ มันก็จะมีป้ายบอกว่าเราจะไปไหนได้บ้าง เดี๋ยวเราจะไปดู Bear Lake ก่อนแล้วเราค่อยเดินไปทางซ้ายแล้วกันนะ ไปดู Bear Lake ก่อน เดี๋ยวเราจะเดินวนรอบ Bear Lake ก่อน เฮ้ยมันมีนี่คือความชันหรือเปล่าเนี่ย
Dream
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อย่าบอกความชันนะ
ถ้าเป็น Dream Lake มันจะต้อง
นี่คือ Bear Lake ก็สวยมากจริงๆ น้ำใสมาก มันคือ มันคือ Bear Lake นั่นเอง <laughs> Bear Lake เนี่ยน้ำเนี่ยมันมาจาก
ไอก็ไม่พูด
น้ำแข็งที่ละลายลงมา มันก็เลยดูใสแล้วก็สดชื่นมากๆ
Dead air dead air
ระหว่างทางเดินไปรอบ Bear Lake นะคะ มันจะมีทางที่แบบแยกไป trail ทางด้านนู้นด้วย ถ้าอยากไปไกลกว่านั้นประมาณสี่ไมล์ก็ไปได้ทางนู้น แต่ว่าเราจะเดินรอบ Bear Lake หนึ่งรอบ แล้วก็ ไปทางซ้ายที่เป็น Nymph Lake Dream Lake Emerald Lake แบบนั้นดีกว่า เป็นแบบ เหมือน trail แรกของคนที่เพิ่งมา Rocky Mountain อ๋อ จะเล่าให้ฟังว่าทางที่มา Rocky Mountain นะก็คือซูมิก็ไม่ไหว ซูมิ <laughs> ซูมิก็ได้ทำการ
เราก็ได้ ปล่อยอาหารเก่าออกมาหมดแล้วเรียบร้อยก็เลยไม่กล้ากินอะไรอีกแล้วค่ะ
มันไปเล่นได้ด้วย
<laughs> ทางมันก็ค่อนข้างจะเลี้ยวไปเลี้ยวมาเหมือนกัน
อื มใช่
ก็ต้องเตรียมยาดม
ยาดมยาลมยาหม่องต้องเข้าให้ครบ
ถุงอ้วกเตรียมไว้ดีๆ
ถุงอ้วกเอาแบบไม่รั่ว
<laughs> พอดีว่าถุงอ้วกของเราที่สมีได้ใช้นั้นรั่วทั้งสองถุง <laughs> จึงจึง
<laughs> น่ากลัวมาก
จึงต้องไม่รถของเรา เต็มไปด้วยอ้วก
ไม่ต้องอธิบายละเอียดก็ได้
One, two, three.
ครึ่งทางของ Bear Lake ก็จะเห็นเป็นวิวภูเขาด้านนี้ มองจากมุมไหนก็สวยตลอดนะที่เนี่ย ทางเดินรอบ Bear Lake นะก็เป็นทางที่สะดวกแล้วก็ง่ายมาก กว้างเชียวดูสิ แล้วก็ที่เราดูตั้งแต่ตอนต้นที่บอกว่าเป็นความชันเท่าไหร่อ่ะ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนี่ไม่ได้ไม่ได้ชันมาก
มุมไหนก็สวย
มีความชันแค่ตรงนี้เมื่อกี้แหละที่เดียวที่รู้สึกว่ามันเหนื่อย นอกนั้นก็สบาย นี่นกโผล่มาจ้า นกปีกฟ้า ขอถ่ายรูปหน่อย chipmunk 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 เฮ้ยไปใกล้ๆได้นะสมิ ก็เดินรอบ Bear Lake แบบ แบบช้าๆนะ สี่สิบแปด นาที หนึ่งกิโลกว่าๆ อันนี้คือแวะถ่ายรูปเยอะมาก แต่เราจะไปต่อทางโน้น อีก trail หนึ่ง จาก Bear Lake แล้วเราก็ไปไปทางนี้เลยเนี่ย
ไป
มันจะผ่าน Nymph Lake Dream Lake Emerald Lake
มีเบียร์
ไปทางนี้เลย
อ๋อ โอเค
เบียร์สตาร์เบียร์สตาร์เราผ่านมาแล้วนี่
ไปแค่หนึ่งจุดแปดไมล์
ใช่
แค่เริ่มก็ชันละ รถรอบสุดท้ายนะ shuttle รอบสุดท้ายที่จะไปถึงที่จอดรถเรานะหนึ่งทุ่มครึ่ง ตอนนี้เวลาห้าโมงสี่สิบห้าแล้ว เหลือเวลาแค่เท่าไหร่
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งอ่ะ เราต้องไปแล้วก็กลับมาให้ทันนะ ตอนนี้นะเรากำลังรอสุมิอยู่ สุมิเขาเดินเดินแล้วเขาเหนื่อยหัวใจเต้นเร็วเขาก็จะพัก เราก็เลยหยุดพักบ้าง สุมิมาแล้วค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ภาพ
เอาไม้เท้าไหม
ไม่ทัน
เออ
อันนี้ไม่ใช่ภาพสโลว์นะ
<laughs> มันคือ
มันคือความจริง
ของจริง เดินมาก็เกือบเจ็ดร้อยเมตรแล้วยังไม่เจออะไรเลย ทางขึ้นอย่างเดียว เดินมาแปดร้อยเมตรก็จะมาเจอกับ lake อันแรก คิดว่าน่าจะเป็น Nymph Lake ที่เต็มไปด้วยดอกบัวสีเหลืองสวยมากเลยนะ แมลงปอแถวนี้ตัวใหญ่มากเป็นสีดำ แล้วก็ระวังมียุงกัดด้วยนะ ยุงก็ตัวใหญ่ อันนี้เป็น Nymph Lake จากมุมสูง นี่ที่ไหน ที่นี่ไม่ใช่ Dream Lake นะ เมื่อกี้มีลูกศรบอกว่าไปทางนู้นเป็น Dream Lake ไม่อยากคิดเลยว่าจะคนเยอะขนาดนี้คนเยอะมากเลย
ไฮยายา
ถึงแล้ว Dream Lake แล้วก็มีปลาด้วยนะ ปลาเทรา ไปทางนี้เลย สวยไหม มันกับเมืองในเทพนิยาย Dream Lake นี่มันเหมือนฝันจริงๆ ถึงแล้ว Dream Lake อีกด้านหนึ่งของ Dream Lake มีปลาเทราว่ายน้ำอยู่อย่างสบายใจ มันคงไม่รู้ว่าอาจจะมีคนมาตกมันได้ Dream Lake
มันก็ดูไม่เจอของกิน
<laughs> อาจจะกินยังไม่อิ่มก็ได้นะ
ยุงยุงยุง
อ๋อกินละไม่กิน
คิดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ ให้ดูรอบๆว่า เห็น lake ข้างหน้าแล้ว ต้องเป็น Emerald Lake แน่ๆเลย ถึงแล้ว ถึงแล้ว Emerald Lake แล้วตอนที่เรามาถึง Emerald Lake <laughs> ยุงกัด ที่เรามาถึง Emerald Lake เนี่ยก็หนึ่งทุ่มยี่สิบเอ็ดแล้ว เรากลับไปยังไงก็ไม่มีทางทัน shuttle bus รอบสุดท้ายอยู่ดี ก็นั่งนั่งเล่นไปก่อนเลย เดี๋ยวค่อยกลับ ตรงนั้นน่ะเป็นน้ำตกด้วยนะ น้ำตกลงมา ลงมาสู่ Emerald Lake สุมิอยู่ไกลมาก ไม่ยอมขึ้นมา ก็เดิน trail เสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งก็เกือบ หก กิโล พอลงมาถึงก็เกือบมืดแล้วแล้วก็ไม่มีรถกลับไปที่จอดรถแล้ว
เอาเอาคนที่กำลังเดินขึ้น
ก็คือถ้าเกิดว่ามาที่นี่อ่ะ แล้วมาตอนเย็นหลังสามโมงอ่ะ ก็จอดรถที่ Bear Lake ไปเลย ไม่ต้องไปจอดตรงนู้น ไม่งั้นเราจะกลับไม่ได้ ทางเดิน trail เมื่อกี้มันเป็นแบบทางขึ้นลงทางเดียวกันนะ ก็คือทางที่ผ่าน lake ทั้งหมดอ่ะ เป็นทางแบบขึ้นเหมือนขึ้นน้ำตกอ่ะ เดิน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 ขึ้นไปจนสุด แล้วก็ลงก็เดินลงลงมาจนสุดนี้
คนที่กำลังเตรียมตัวขึ้น
โดยผ่าน lake ทั้งหมดคือมี Nymph Lake Dream Lake แล้วก็ Emerald Lake เดี๋ยวเราไปหาผู้ใจดีที่จะให้เรานั่งรถกลับไปที่จอดรถกัน
หาอะไรกิน
รถคันนั้นคือคันที่ช่วยชีวิตเราไว้ ก็คือว่าเราหาทางกลับไม่ได้จริงๆ แล้วเราก็เรียกรถหลายๆคันนะก็ไม่มีใครที่รับเราเลย แล้วเราก็เลยตัดสินใจจะเดิน ซึ่งมันไกลมาก คือเมื่อกี้นั่งรถมามันไกลมากเลยนะ
ไกลมาก
เออ มันแบบเจ็ดกิโลอะ แต่มันความรู้สึกมันไกลมากประมาณเกือบสิบนาทีเลยอะ <laughs> เออ แล้วก็รถคันนี้ทีแรกเราถามเขา แล้วเขาก็แบบไม่ ไม่ ไม่ได้รับเรา เพราะว่าของเขาเต็มรถไง แล้วตอนหลังเขาก็วนรถกลับมาใหม่ แล้วเขาก็เห็นเราที่เรากำลังเดินอยู่ เขาก็ย้ายของเขาทั้งหมดเนี่ยมาให้ แล้วก็ให้เรานั่งมา โอเค เดี๋ยวเรา
น่ารักนะอุตส่าห์วนกลับมารับ
ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมเช็คอินกัน